นี่เห็นไหมฮะ ฟืบขึ้นมานะครับ แล้วมาดูถ้าสมมุติว่าเราผ่านจากการงอกแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไปขึ้นชั้นแบบนี้นะครับ เอาไปขึ้นชั้นตรงนี้เพื่อให้มันรับแสง 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับวันนี้ อันนี้บรรยากาศที่ รอบๆฟาร์มของชัยณรงค์ฟาร์มนะครับ เป็นบรรยากาศที่ดูแล้ว มี ฝนตกนะครับมีฝนตกนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาดูต้นกล้าที่เพาะไว้นะครับเนื่องจากผมทำเนี่ยฮะกันฝนกันแดด กันฝนสาดนะครับแล้วก็ทำมาหลายปีแล้วล่ะนะครับเป็น อะไรนะเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็มามุงกันฝนแล้วก็เอามาเพาะกล้า นะครับ เพาะกล้าทดสอบ การงอก ของพืชต่างๆนะครับ ใครได้ยินเสียงชัดเจนนะครับบอกผมด้วยนะครับ ใครได้ยินเสียงชัดเจนบอกผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูหลายๆพืชนะครับที่เพาะไว้นะครับ ในขั้นตอนเริ่มแรกเนี่ยจะเพาะด้วยทรายก่อนนะครับด้วยกระบะทรายนะครับ เห็นชัดไหมครับเห็นชัดไหมครับช่วยบอกผมหน่อยนะครับพอดีถ้าสัญญาณไม่ชัดก็จะตัดไปใช้ Wi-Fi นะครับ อันนี้เป็นต้นกล้าพริกนะครับที่เพาะไว้ในกระบะ ในตะกร้าผลไม้นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูชัดๆนะครับเนี่ยพริกก็ใช้จากตลาดทั่วไปนะครับซื้อมาจากตลาดทั่วไปนะครับ ไม่ได้เป็นพันธุ์ที่พิเศษยังไงนะครับ ผมใช้วิธีการผสม แกลบลงไปนะครับ เพื่อให้มันโปร่งเวลาเรารดน้ำแล้วมันจะได้ไม่ขังนะครับ จะได้ไม่ขังนะครับ พอมันไม่ขังปุ๊บเนี่ย เราก็ มันก็ไม่แฉะเกินนะครับต้นมันก็จะไม่ตายนะครับ อันนี้ก็คือต้นกล้าพริกนะครับ ต้นกล้าอันนี้ก็เป็นต้นกล้ามะเขือ เพาะวันเดียวกันครับสวัสดีครับคุณยาสวัสดีครับ เพาะวันเดียวกันเห็นไหมฮะนี่ต้นกล้ามะเขือเห็นชัดไหมครับคุณยาเสียงชัดไหม นะครับ เนี่ยฮะก็จะได้แบบนี้นะครับ ประมาณ10วันนะครับมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ถ้าเมล็ดที่เราซื้อมามัน งอกดีมันก็จะงอกดีนะครับ อันนี้ก็มะเขือเปราะเช่นกันนะครับ ชัดเจนเนาะนะครับ เนี่ยฮะเป็นทรายนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ทรายผสมกับแกลบดิบเลยนะครับผสมแกลบดิบเลย นะครับ ทรายผสมแกลบดิบ ผมจะมี CF2 อยู่นิดนึงโรยๆไปเพื่อป้องกัน ให้มันเวลามันมีรากแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะได้มีอาหารกินนะครับก็มีปุ๋ย CF2 นิดนึง นะครับโรยลงไปนะครับจะเห็นเม็ด CF2 สีเหลืองๆนะครับกับสีดำๆเห็นไหมครับ CF2 จะเม็ดสีดำแล้วก็สีเหลืองนะครับ นี่ ก็เมล็ดก็จากซองทั่วไปครับที่หาซื้อตามตลาดได้เนี่ยของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ถ้างอกดีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วจะงอกดีนะครับส่วนใหญ่แล้วจะงอกดีนะครับ อันนี้จะเป็นนี่เห็นไหมฮะ ฟืบขึ้นมานะครับ แล้วมาดูถ้าสมมุติว่าเราผ่านจาก การงอกแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไปขึ้นชั้นแบบนี้นะครับเอาไปขึ้นชั้นตรงนี้เพื่อให้มันรับแสง แล้วก็ให้ ได้ระบบน้ำอัตโนมัตินะครับได้ระบบน้ำที่เป็นพ่นฝอย นะครับตรงนี้เรายังรดธรรมดาอยู่นะครับก็คือมารดมืออยู่นะครับเดี๋ยวผมดูตัวนี้อะไรเอ่ยที่กำลังงอกมา อ๋อเหมือนกันนะครับอันนี้ผมสั่งให้เพิ่มอะไรนะ เพิ่มมะเขือเทศขึ้นมานะครับ นะฮะ มะเขือเทศขึ้นมาแล้วก็ งอกละเริ่มงอกละนะครับเริ่มงอกละ อ๋อของคุณยามะเขือเทศออกดอกแล้วเหรอนะครับใกล้แล้วสิใกล้แล้วสินะครับ มาดูตอนที่มันเริ่มงอกนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ ถ้าใช้กล้องตัวนี้มันจะชัดหน่อยนึงแต่ว่า กล้องตัวนี้มันจะนานๆมันจะร้อนนะครับ แต่จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้อ๋อโอเคได้กินอยู่ได้กินอยู่นะครับ เวลาเริ่มงอกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าของใครงอกแล้วก็มันมีราก โผล่ขึ้นมาเนี่ยให้เอาทรายมากลบอีกทีหนึ่ง เฮ้ตัวอย่างไม่มีให้เห็นนะฮะมันมีบางเมล็ดที่ว่า มีเอารากแทงขึ้นมาแทนข้างบนนะครับ ให้เอาทรายมากลบอีกทีหนึ่งนะครับเอาทรายมากลบอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่วิธีการเพาะเห็นไหมใช้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็เริ่มงอกละนะครับนี่เริ่มงอกละเห็นไหมฮะเห็นเล็กๆนี่ไหมนี่ตรงนี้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  นี่เห็นไหมฮะ เห็นตรงนี้ไหมครับ นะครับเวลาเราปลูกพืชผักเนี่ยเราจะมีความสุขมากที่มันงอกงามขึ้นมามันเริ่มงอกขึ้นมาเนี่ยเราจะ มานั่งดูมันทุกวันทุกวันนะครับ นี่ครับเอาละพอเสร็จจากตรงนี้สมมุติว่ามันงอกขนาดนั้นแล้วนะครับ มันงอกขนาดโน้นแล้วผมก็จะเอาขึ้นมาข้างบนนะครับมาดูข้างบนนะครับ มันจะได้รับน้ำจากหัวน้ำตรงนี้นะครับหัวสปริงเกิลมินิตรงนี้นะครับ จากหัวสปริงเกิลมินิตรงนี้นะครับ แล้วมันจะพ่นฝอยตามเวลาเราไม่ต้องมาคอยรดน้ำแล้วไงนะครับคุณนันทชาสวัสดีครับ พอเราไม่ต้องมาคอยรดน้ำมันก็จะงามแบบนี้นะครับ ชิปนี่ นะครับ นี่ก็คือเป็นถาดแบบเมื่อกี้ละนะครับเป็นถาดแบบเมื่อกี้นะครับ นี่ต้นมันก็จะ กางใบออกนะครับใบมันก็จะกางออกนะครับมะเขือเปราะเช่นกัน ชิปมะเขือเปราะนะครับ กางใบออกแบบนี้อันนี้ก็คืออีกวัน2วันก็สามารถย้ายได้ ก็คือเวลาเราย้ายเนี่ยเราจะย้ายลงถุงนะครับเดี๋ยวผมค่อยไปถุงเนาะ <laughs> มันอยู่ไกลหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเริ่มถอนนะครับวิธีถอนก็คือเราจะเอาไปละลายน้ำนะครับเพราะมันเป็นทรายไงครับมันละลายน้ำง่ายนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยมันเป็นทรายแบบนี้นะครับ เนี่ยฮะต้องให้มันรับแสงนะไม่งั้นเดี๋ยวมันต้นมันจะยืดนะครับ ต้นมันจะยืดต้นมันจะยืดแล้วมันจะอ่อนแอนะครับ พอมันอ่อนแอปุ๊บเนี่ย เวลาเราไป ย้ายเนี่ยนะครับมันก็จะโอนไปเอ็นมาแล้วก็ต้นหักช้ำแล้วก็ตายนะครับ อันนี้เป็นต้นกล้าพริกครับ ต้นกล้าพริก นะครับเป็นต้นกล้าพริก นะครับ เนี่ยตอนนี้แสงมาเห็นไหมฮะ แสงมาก็สวยเลยนะครับเนี่ยเขาจะได้รับแสงนะครับให้เขาได้รับแสงอีกประมาณสัก5วัน10วันนะครับแล้วก็ค่อยย้ายนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาไปละลายน้ำแล้วก็ย้ายนะครับเดี๋ยววันย้ายเนี่ยจะบอกให้นะครับก็จะถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ย้ายเราก็ย้ายลงถุงเลยนะครับย้ายลงถุง4นิ้วเลย แบบนี้ เหมือนที่ผมย้ายตัวขึ้นช่ายนะครับเนี่ยขึ้นช่าย นะครับย้ายขึ้นช่ายปุ๊บก็ใส่ CF2 เลยนะครับถ้าใครย้ายลงถุงใหญ่แบบนี้นะครับก็จะได้ขึ้นช่ายแบบใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ว่าจะเอาไปข้างล่างนะไปใกล้ๆครัวนะครับ ก็จะได้ขึ้นช่ายกินแบบนี้ คุณยาบอกว่าได้กินเก็บผักบุ้งกินแล้วค่ะนะครับ ผัดมาทานที่ทำงานด้วยโอ้ยอดเยี่ยมเลยครับคุณยา นะครับ ผมก็จะมี พืชผักทานทุกวันนะครับเพราะว่าเรา สามารถที่จะ มี การ เพาะกล้าแล้วก็ทำแบบครบวงจรเลยเพาะได้ ปลูกได้ในถุงนะครับยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้ก็จะเป็นต้นกล้าองุ่นนะครับก็มาใส่ถุง4นิ้วสีดำก็ได้ครับใครหาถุงสีอย่างอื่นไม่ได้ก็ใช้ถุงดำนะครับแต่ของชัยลงเนี่ยจะใช้ ถุงแบบนี้ นะครับ แบบนี้ นะครับ ถุงคล้ายๆถุงชานะครับก็4นิ้วก็ได้นะครับถ้ามีก็ถุงขาว4นิ้วก็ได้นะครับ เขาก็จะโตแบบนี้นะครับเพราะว่าถ้าได้แสง แล้วก็ได้น้ำแบบหัวสเปรย์ นะครับ หัวสเปรย์ เดี๋ยวนะฮะ หัวสเปรย์นะครับหัวสเปรย์นี้มันก็จะฉีดตามเวลาที่ผมตั้งนะครับ อันนี้ต้นกล้าที่ เราเพาะไว้ อันนี้ก็คือเป็นกิ่งองุ่นนะครับเอามาเสียบไว้ นะครับเอามาเสียบลงถุงไว้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ขึ้นช่ายเห็นไหมครับ ขึ้นช่ายก็ใส่ถุง4นิ้วไว้แล้วก็ใส่ CF2 ไว้นะครับเขาก็จะโต นะครับ นะกลับมาที่ต้นกล้าเราต่อนะครับวิธีการก็คือเอา กระบะหรือตะกร้านะครับมาแล้วก็ผสมแกลบผสมทรายลงไป นะครับ แล้วก็ กรีดเป็นร่องนะครับเอามือกรีดเป็นร่องปุ๊บก็เอาเมล็ดมาโรยนะครับเมล็ดมาโรยปุ๊บก็กลบ นะกลบด้วยทรายนั่นแหละนะครับ นี่10วันก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่คือ10วันนะครับ นี่คือ10วัน นะครับ10วันนะครับดูนะเดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆเลย นี่เห็นไหมฮะ ถ้ากลัวเขาขาดอาหารก็เพิ่ม CF2 โรยๆลงไปเลย CF2 มันไม่ทำร้ายพืชนะครับคุณจะโรยเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่ก็คงไม่เยอะเกินนะเนาะนะครับมันแพงหน่อยนึง <laughs> ถ้าซื้อแบบทดลองมันจะแพงหน่อยนึง แต่ถ้าซื้อแบบขนาดใหญ่นี่มันจะไม่แพงนะครับ คุณคำพันธ์ครับสวัสดีครับ นะครับ เนี่ยนี่คือการเพาะ ยังไม่จบกระบวนการนะครับเดี๋ยวเราต้องย้ายลงถุงอยู่นะครับถึงจะจบกระบวนการนะครับ เพราะว่าขั้นตอนนี้มันยังไม่ แข็งแรงนะครับขั้นตอนนี้นะครับมันยังไม่แข็งแรงนะครับ คุณพัชรีสวัสดีครับ นะครับ หลักการก็คือนะครับมีทรายมีแกลบมี CF2 โรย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 เห็นไหมฮะเห็นเม็ด CF2 ไหมครับ นะครับพี่ปุ้ยสวัสดีครับพี่ปุ้ย นะครับนี่คือวิธีการเพาะกล้าครับ อันนี้ อะไรเอ่ย เพาะกล้าของบอนสีนะครับเด็กเอาบอนสีมานะครับ น่าจะเริ่มงอกแล้วล่ะนะครับน่าจะเริ่มงอกแล้วนะครับ นี่เพาะกล้าด้วยทรายนะครับแต่ให้โปร่งอีกนิดนึง อ๋อคุณยาบอกว่าพอแยกทีไรตายเรียบเลยค่ะ <laughs> การแยกของคุณยาเนี่ยจะต้องแยกแล้วก็เอามา ใส่ในถุงใหม่นะครับที่สะอาดนะครับมือต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับ อย่าให้มันติดเชื้อจากมือนะครับ เดี๋ยววันแยกตัวเนี้ยนะครับวันที่เราแยกตัวเนี้ยนะครับ คุณตุ๋ยอุทัยสวัสดีครับ คุณตุ๋ยอุทัยสวัสดีครับ นะครับเนี่ยวันแยกตัวเนี้ยนะครับอีกวัน2วันเดี๋ยวผมจะแยกนะครับ อีกวัน2แยกวันจะแยกนะครับก็ประมาณต้นกล้าเนี่ยประมาณ20วันเราก็แยกได้ละนะครับ อันนี้ก็คือจากตรงนี้อยู่ในร่มก่อนได้รับแสงครึ่งๆนิดๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นชั้นอยู่บนชั้น2เนาะ นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะได้รับแสงที่ผมบังไว้เพราะอะไรฮะเพราะว่าเวลาพายุฝนตกแรงๆเนี่ยนะครับ เวลาฝนตกแรงๆเนี่ยมันจะได้ไม่กระแทกทราย ไม่โดนต้นที่มันอ่อนๆแล้วก็ตายนะครับฝนตกแรงนะครับก็คลุมมันไว้ก่อนนะครับเวลาแดดแรงๆตัวนี้ก็ช่วยกรองแสง UV ได้ประมาณ 7% นะครับ พอเราแยกได้พอเราเพาะกล้าได้ขนาดนี้แล้วก็จะเริ่มย้ายนะครับเดี๋ยววันเริ่มย้ายเดี๋ยวผม จะมาถ่ายทอดสดอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ นะครับ อันนี้พริกที่ปลูกวันก่อนโน้นหลายเดือนละนะครับที่เอาอวดพวกเราหลายเดือนละ เดี๋ยวให้ดูปลูกในตะกร้าครับ ยังสวยอยู่เลย นะครับสวย ปลูกในตะกร้าตัวเนี้ย แล้วก็ได้พริกแบบเนี้ยเต็มเลย นะครับ ว่าจะเอาไปข้างล่างนะฮะที่ให้ได้รับน้ำตอนนี้มันเอาออกจากตรงนี้ไม่ได้ ออกจากตรงนี้ <laughs> มันติดนะครับเดี๋ยวต้องให้คนงานหลายๆคนมาช่วยกันยกนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยเห็นไหมฮะดกไหม กินตลอดเลยครับกินตลอดครับต้นเดียวกินตลอด <laughs> นี่ถ้ามันได้แสงดียิ่งนั้นนะครับยิ่งดกนะครับ ผักบุ้งแก้วได้ทานหรือยังครับนี่ไงผักบุ้งแก้วเนี่ยผักบุ้ง ตัวใหญ่ๆเลย ปลูกในถุง4นิ้วอยู่เลย นี่ผักบุ้ง ปลูกในถุง4นิ้วอยู่เลยนะครับ มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศนี่มันอยู่ในไหนอยู่ในถาดเพาะ พอดีถาดเพาะตัวนี้เอามาเพาะอะไรนะ เอามาเพาะ นี่ใบบัวบก นะครับแล้วก็ไม่ได้เอาไปไหนเมล็ดของตัวมะเขือเทศมันตก ใส่ในถาดเพาะ นะครับแล้วก็ใส่ CF2 ไว้นานละ มันก็ยังไม่ตายเห็นไหมฮะโต เหมือนเดิม นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับทดลองใหม่นะครับ วิธีการเพาะกล้าแบบผมได้ไอตัวนั้นจากต่างประเทศมานะครับ ผมได้ตัว อะไรนะ ตัวอัดดินเพาะกล้านะครับเราไม่ต้องหาถาดเพาะกล้าเลยเราได้ตัวอัดดินมาปุ๊บก็เอาเม็ดเข้าวาง นะครับ ตัวอัดดินนั้นมันก็จะ เราก็ผสมดินผสมทรายผสมแกลบอะไรให้เรียบร้อย พอเรากดอัดแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นบล็อกแบบนี้เลยนะครับมันไม่ได้เป็นบล็อกแบบนี้เลย นะครับเวลาเรายกไปปลูกก็ง่ายแบบนี้ปั๊บนะเดี๋ยวต้องรอจริงๆแล้วต้องรอให้รากมันกอดตัวดินให้เรียบร้อยก่อนแบบนี้ นะครับ เนี่ยเวลาเราไปปลูกก็ง่ายเห็นไหมฮะไม่ต้องไปเพาะในถาดเพาะละนะครับ อันนี้เพาะตัว แตงกวาไว้นะครับ อันนี้ทดลองนะฮะซื้อมาทดลองนะครับ ซื้อมาทดลอง ก็ใช้ได้นะครับก็โอเคนะ ก็ใช้ได้ครับก็ใช้ได้ สะดวกดี นะครับ เวลาเราเอาไปปุ๊บก็จริงๆเราชิดๆกันก็ได้นะครับพอดีเด็กมัน ลองให้ผมตรงนี้ นะครับเวลามันเป็นตัวอัดดินฮะก็อัดกดลงไปแก๊กอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เห็นไหมฮะรากเขาก็จะโผล่มาตรงนี้ นะครับ แจ๋วไหมแจ๋วไหมอยากได้ไหม นะเดี๋ยวชัยลงเอามาขายดีกว่า <laughs> สั่งจากต่างประเทศมาสั่งจากต่างประเทศจีนมานะครับ เราไม่ต้องใช้ถาดเพาะอีกเลยไงถาดเพาะแบบเนี้ย นะครับถาดเพาะแบบนี้ไม่ต้องใช้ละ นะครับเพราะมันเอาต้นกล้าออกยาก นะครับ มันต้องบีบออกแล้วก็อะไรนะต้องงดน้ำต้องบีบออกแล้วก็ดึงออกมารากก็ตาย นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่เรา ย้ายไปเลยนะฮะเพราะมันเป็นดินอยู่แล้วไงฮะเนี่ยเป็นดินอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเป็นดินอยู่แล้ว นี่แล้วก็ไปปลูกได้เลย ง่ายไหมฮะง่ายไหมครับ นะครับ เดี๋ยวมีอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้มาเพาะถั่ว อันนี้มาลองเพาะถั่วดู ตรงนี้รู้สึกว่าจะร่มเกินนะครับถั่วเนี่ยเขาต้องการแดดหน่อยนึง นี่เพาะถั่วฝักยาวนะครับคุณคำพันธ์สวัสดีครับ นะครับทันสมัยไหมแบบนี้ง่ายไหมฮะ มีกิ้งกือกิ้งก่าอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็เอาเม็ดถั่วเขาจิ้มจิ้มจิ้มนะครับ พอรากมันหุ้มปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็สามารถยกได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมยกให้ดู เพราะว่ารากมันหุ้มแล้วรากมันออกมาแล้ว เห็นไหมครับ เนี่ยใครอยากได้ตัวนี้เดี๋ยวผมไปเซตดูราคาก่อนว่ามัน เท่าไหร่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบปลูกพืชผัก ประจำอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วเอาติดกันเลยก็ได้นะครับพอดีเด็กมันแยกให้ดูนะครับ เอาติดกันเลยก็ได้นะครับ เราก็สามารถย้ายไปได้เลยทันทีนะครับ อันนี้ผักชีที่ปลูกในตะกร้าผลไม้นะครับเด็กๆเอาไปกินละครึ่ง <laughs> ถาดละนะครับ ผักชีจ้ะ ผักชีที่ผมแจกไปอ่ะหลายคนถ่ายรูปมาบอกว่าผักชีงอกดีมากคุณชัยรงค์นะครับอาจารย์ครับผักชีงอกดีมากค่ะ นะครับส่งรูปมาให้แล้วก็ดีใจกันใหญ่นะครับก็จะได้กินผักชีแบบนี้นะครับ ก็มีความภูมิใจมากนะครับที่หลายคนได้เรียนรู้ แล้วก็ได้ไปทดลองทำนะครับแล้วก็ได้ผลนะครับได้กินได้แจกได้เอาไป แจกเพื่อนๆนะครับก็ได้บุญเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ต้นอะไรนะครับอันนี้ต้นผักปลังครับ ผักปลังนะครับ นี่ บางทีผมก็เตรียมถุงแบบนี้ไว้เพาะนะครับถุงแบบเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นถุงชนิดที่ว่ารากมันสามารถแทงออกมาได้ นะครับแต่มันหาซื้อยากหน่อยนึง แล้วต้องมายัดใส่ถุง พอดีรุ่นใหม่เป็นแบบนี้ เนี่ยอันนี้เป็นแบบนี้ ไม่ต้องไปยัดใส่ถุงอะไรทั้งนั้นเอาดินเข้ามาอัดกดลงไปแล้วก็เอาเมล็ดจิ้มก็จบเลย ไม่ต้องใช้ตัวนี้ละนะฮะ อันนี้ถุงแบบนี้ นะครับ ถุงแบบนี้ก็เหมาะสำหรับเวลาเรา ย้ายพวกนี้เข้ามา แล้วก็เพื่อที่จะส่งขายก็ใช้ถุงนี้ก็ได้นะครับเวลาถุงนี้ปุ๊บเราก็ สามารถเอาเทปเข้าพันให้มันแน่นๆนะครับให้มันแน่นๆก็ แล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งไปรษณีย์ได้นะครับ นี่ผมเตรียมมาเยอะเลยถุงเอยอะไรเอยสั่งมาแบบ ชนิดที่ว่า สั่งของมาเยอะมากนะครับ <laughs> สั่งมาหลายอย่างมากแล้วทดลองเยอะมากนะครับทดลองเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูมอนสเตอร่าเนี่ยซื้อไอตัวเมล็ดมันมานะครับแล้วมาเพาะ ดูซิว่ามันได้ผลไหมเห็นเขา ซื้อกันในเน็ตแล้วบอกว่ามันไม่งอกนะฮะมันไม่ออกมันไม่ได้นะฮะชัยลงก็มาลองดูนะครับได้ไหม ได้นะครับก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำตามแบบฉบับของพวกเราอะครับ อันนี้ย้ายใส่กระถางละนะครับหลายคนคงเห็นวันก่อนแล้วนะครับ ใช่ไหมฮะ นี่ผมย้ายใส่กระถางแล้วนะครับ มอนสเตอร่า นะครับ นี่ถ้ามันด่างขึ้นมานะโอ้โหราคามันจะขึ้นเลยนะครับเขาบอกว่าลุ้นด่างเนี่ยมันยังไม่ด่างเลยนะครับ เดี๋ยวมันน่าจะด่างนะฮะถ้าโชคดีก็จะด่าง ด่างก็จะไปขายให้ นะครับแพงๆ ถ้าไม่ด่างก็คง ราคาไม่แพง <laughs> เขาบอกว่าเอาไปลุ้นด่างเองนะครับเป็นเมล็ดนะครับ เป็นเมล็ดสั่งจากเมืองนอกมานะครับ อันนี้ต้นอะไรเอ่ยอันนี้ก็จำชื่อมันไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันนานเนาะกว่ามันจะงอกมานะครับ นานมากแต่นี้จำได้ว่าเป็นมอนสเตอร่านะครับ ใช่จะหัดปลูกใหม่จะอาจจะต้องตายไปบ้างนะครับไม่เป็นไรครับผม นี่ ก็ปลูกแบบนี้นะฮะ ผักสวนครัวนะครับก็สามารถปลูกได้นะครับจะเป็นพวกอะไรเอ่ย เนี่ย เราก็จะได้กินใบบัวบกแบบสะอาดสะอาดนะครับ ใบบัวบก นะครับ ผมก็เพาะไปเยอะเลยว่าจะใส่ในถุง นะครับเขายังไม่ได้ย้ายสักทีนะครับช่วงนี้มัวแต่วุ่นๆทำอาหารส่งให้โรงพยาบาล นะครับเพราะว่า มีการ เขานัดฉีดวัคซีนกันแล้วก็คนจำนวนมากนะครับคุณหมอไม่มีเวลาพยาบาลไม่มีเวลาที่จะ มา กินอาหาร จะสั่งข้าวกล่องสั่งจากร้านเขาก็กลัวนะครับก็เลยสั่งของชัยณรงค์นี่แหละ ฟรีด้วย เราส่งให้ฟรีด้วยแล้วก็อาหารผักอะไรเนี้ยสะอาดด้วยนะครับ เขาก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่สำหรับ ปลูกพืชผัก อนุบาลต้นกล้านะครับทั้งหลายที่จะส่งไป เริ่มต้นใหม่นะครับไป ปลูกใหม่ในที่ต่างๆนะครับเนี่ยทดลองใหม่ตลอดนะครับ คุณสิกิยาสวัสดีครับคุณสิกิยาสวัสดีครับ เนี่ยตัวนี้ขนาดอยู่ในถาดเพาะอยู่เลยนะครับยังไม่ได้เอาไปไหนเลยถาดเพาะตรงนี้นะครับ แล้วก็มะเขือเทศมันแอบมาขึ้นนะฮะมันน่าจะเมล็ดมันน่าจะติดมาก็ปล่อยมันโตไป ส่วนพริกตัวนี้ก็โอเคนะครับ ก็สรุปว่านะครับการที่เราเพาะด้วยทราย นะครับไม่มีปัญหา นะครับ งอกงามนะครับรดน้ำเบาๆนะครับอาจจะใช้ถังพ่นยานะครับถังพ่นยาที่เราใช้พ่นยานะครับมาฉีด นะครับเพื่อให้มันเบาๆนะครับไม่ใช่ว่าเอาสายยางมาฉีดแล้วมันกระเด็นกระดอนนะครับเพราะว่า แรกๆนะต้องพ่นเบาๆรดเบาๆนะครับแล้วมันก็จะได้แบบนี้นะครับมันก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ฮะ แป๊บกดซุ่มโอเคกล้องนี้แจ๋วมาก นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้นะผมจะให้ดินโปร่งด้วยการผสมแกลบดิบขึ้นมานะครับแกลบไม่ต้องไปแช่ไปเชื่ออะไรทั้งนั้นแหละ นะครับแกลบผสมกับทราย พอเรากรีดเป็นร่องปุ๊บก็เอาทรายมากลบด้านบนนะครับ ทรายทั่วไปทรายก่อสร้างนี่แหละนะครับประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แบบนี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 ้10 วัน นะครับพอได้แบบนี้10 วันปุ๊บยกขึ้นข้างบนเพื่อไปรับแสง นะครับ รับแสงก็จะได้แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บก็ค่อยย้ายลงถุงใช่ไหมครับ นะครับย้ายลงถุง นะครับ ย้ายลงถุง เนาะ ครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามให้เกียรติติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับชัยลงมีสินค้าดีๆก็คือมีปุ๋ย CF2 แล้วก็ CF3 ที่จะให้พืชเนี่ยสวยๆแบบนี้ นะฮะ เนี่ยนะครับพืชเนี่ยสวยๆแบบนี้นะครับ ก็จะได้ก้านของ อะไรนะ ก้านของต้นขึ้นช่ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยเราจะมีแค่ปลูกถุงเดียวเนี่ยนะครับมีขึ้นช่ายกินตลอดปีอ่ะนะครับแลกกันนะครับด้วย แบบสวยๆสุขภาพดีๆนะครับได้กินแบบนี้เลย นะครับนี่คือพลังของปุ๋ย CF2 นะครับ CF3 ซึ่งมีโปรโมชั่นอยู่300 บาทนะครับ ใครอยากได้นะครับคุณคำพันธ์สวัสดีครับผมต้องขอลาก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องนะครับไปรอรับเพื่อนนะครับที่กลับมาจากการ ไปศูนย์ฉีดวัคซีนมานะครับก็ คงต้องเลี้ยงดูเขาหน่อยหนึ่งนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ